ฉันที่ตอนนี้ฉันไม่มี งั้นเธอก็ควรที่จะ
เธอ เมื่อเธอพลังเพลอต้องให้ตื่นกันเงินเหรอใครที่เธอพูดด้วยนะเออยอดหญิงผู้ซื่อตรง ที่เฝ้าฟังแต่เธอไม่พัก สุดแสนจะอดทนมันคงให้ความเป็นธรรม
แต่อย่าลืมสิที่รัก
สวนสัตว์ของฉันที่เธอต้องอยู่ ฉันคอยเลี้ยงดู เป็นสัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอให้นอนกลิ้งหรือวิ่งอย่าอูแล้วลืมเรื่องนั้น หนีกันไม่ได้ ต้องอยู่ไปนานๆจนจบจนครบใช้หนี้ผ่อนจ่าย
มันคงยอมทำเพื่อเธอเป็นชาติให้เธอสั่งเราความเจ็บเก็บอัด ไม่ออกอากาศเป็นปีๆเพราะเธอไงเรา
ฉันรู้และเธอน่ารักมาก
ตั้งแต่เธอทำให้เราลบหายชื่อฉันเหลือความน่ากลัวไหม อย่างน้อยเธอควรช่วยซ่อมขัดทาไม้เท้า
ระหว่างนี้ก็ร้องด้วยกันสิที่รักรู้เนื้อเพลงเนาะ
สวนสัตว์ฉันนี
โอ้ย่จำได้ส
ที่เธิอต้องอยู่
แต่แรกเลยรู้
เจ้าสัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอแกล้งตายและขาบลูกบอลแล้วเลิกเรื่องไร
สัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอแกล้งตายและครับบอล ครั้งเลยครั้งไป
จะพบใครไม่ได
ตอน้นี้อ่ะใช่
จะทำอะไรแบบไหนก็ตามแต่ฉัน และดูถ้าเธอต้องแก้ไขเองเท่านั้
เท่านั้น
น
ได้